เนาะ
แม่น เขาไปล่อมาแล้วนี่ เขาเอาไอ้
เขา
เขาเปิดเสียงไหม เขาเปิดเสียงล่อมัน
เสียงล่อคืออันแมงอัน
แม่น
แมงเอียงเขาฮ้องแมงอันจีซอน โอ้ แมงอีซอน
ครับ นะครับ มาปล่อยนกเป็ดน้ำ เขาเจ้าเอามาขายให้
คือว่าเพิ่นมา
เพิ่นสิขายตัวละ 100 ตัวละ 100 ผมก็เลยเหมา
โอ้ย ตัวละ 100 ก็แพงโพด
เออ แพง ผมก็เลยว่า เอาจังซี่ไป ข้อยให้เจ้า 1,000 ดีกว่าเจ้าไปหาขี่มอไซค์เลาะเด้ เออ 1,000 นี่นะครับ มาปล่อยนกเป็ดน้ำครับ นกเป็ด นกเป็ดเป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่หากินนำหนองคลองบึงเนาะ เออ หากินหอย กินแมง กินสัตว์ ไอ้พวกแมลงในน้ำ
หาเขามา
เออ หาเขามาเลย พอดีมีแม่ค้า
คุณเคยเอาไปบ่ เอาขึ้นอยู่บ่
เออ เอาพาไป เดี๋ยวผมเอาไปครับ พอดี วัดป่าดอนกำเป็นวัดสายธรรมยุตนะครับ ที่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พอดีพระอาจารย์ท่านไม่อยู่นะครับ อยู่แต่พี่นะครับ อยู่ในวัด ครับ นกเป็ดน้ำตัวนี้ครับ พอดีมีแม่ค้าเอามาขายให้ผม ตัวละ 100 มีทั้งหมด 12 ตัวนะครับ นกเป็ด ก็มีลักษณะเหมือนเป็ดนะ เหมือนเป็ดทุกอย่างครับ แต่ว่าตัวจะเล็กกว่าเป็ดบ้านเรานะครับ ตัวไม่ใหญ่ ผมก็เลยเอามาปล่อยสงสารมันนะครับ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้มันเป็นสัตว์หายากไว้ดูแล ไว้ให้เด็กดูดีกว่านะครับ เพราะว่าอาหารการกินบ้านเราทุกวันนี้มันเยอะแยะแล้วนะครับ ในตลาดเนี่ยเดินเข้าไปในตลาดเยอะแยะ ไม่ต้องไปหาล่า ไม่ต้องไปทำร้ายเขาหรอกครับ ผมว่านะ ในตลาดสดอะไรพวกนี้ของกินเยอะแยะ ไม่อดอยากหรอกครับ คนเราเนี่ยถ้าจะหากินเนี่ย ผมว่ามันมีอาหารอีกเยอะแยะให้เราเลือกกิน อันนี้ก็เลยไม่อยาก อย่าไปเบียดเบียนชีวิตเขาเลยนะครับ อันนี้ 12 ตัวครับ ผมเอามาปล่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ดูลักษณะของตัวของมัน นะฮะ มันก็คงพอดีต้องมาใส่กรงไว้ก่อนนะครับ ใส่กรงไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหน ถ้าไปปล่อยลงน้ำ ลงหนองคืนก็ไงก็โดนจับอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ให้ดูลักษณะลำตัวของมันใกล้ๆ ขนสวยนะครับ ขนเหมือนขนนกนะครับ ไปดูลักษณะลำตัวของมันนะครับ ดูใกล้ๆ อ่ะ ใครยังไม่เคยเห็นนะครับ เอา หมู่สูอย่าเพิ่งออกไปเด้อ ไปเขาจับหมู่สูไปกินอีกเด้อ ครับ ให้ดูใกล้ๆ ครับ นกเอ๋ย เจ้านกเป็ด เนี่ยดูครับ นี่เนี่ย ดูปากดูอะไรเหมือนเป็ดนะครับ ตีนเนี่ยแล้วก็เหมือนเป็ดหมดทุกอย่างครับ แถบอีสานเขาเรียกว่านกเป็ดนะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ เออ เนี่ยได้ข้าวเปลือกมาแล้วครับ
มันย้านคน เดี๋ยว
เอ้ย อ้ายจับมาโชว์จักโนจักโตหน่อยได้บ่ เดี๋ยวสิถ่ายคลิป เออ จับมาให้เบิ่งจักโตใกล้ๆ นะ พอดีเสีย
ออกบ่ล่ะ
ผมจะเอาลงช่องยูทูบผม แบบว่าผู้ใดที่บ่เคยเห็นจังซี่นะ
สิบ่ออกบ่ล่ะ
บ่ออก ตัวเดียว แหย่มือเข้าไป เออ นี่ลักษณะ โอ้ ใหญ่สุดที่ส่ำนี้แหละเนาะ
บ่ มันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้แม่นบ่
ครับ
เอาโชว์ ยกขึ้นเลยพี่ นี่ครับ ลักษณะ ตีนก็คือตีนเป็ดนะเนาะ
นี่ก็เป็ดนั่นแหละ
เป็ดนะครับ
แต่ว่ามันคนละอัน มันบ่ใหญ่คือเป็ดนั่น แต่มันก็ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
เพราะว่ามันก็คงสิใหญ่กว่านี้ไปบ่ได้ เพราะมันสิหากินตามธรรมชาติ มันบ่ได้เลี้ยงคือ นี่ครับ ลักษณะของเท้า
บินนะ
เออ นี่เป็ด นี่ นี่ปาก เป็ดดีๆ เลยครับ อ่ะ ดูขนนะ ขน ลักษณะขน เขาก็จะบินหากินไปตามแหล่งน้ำทั่วไปนะครับ
เป็นสี
คือนกเนาะ
คือนก นกเป็ด
เออ อีสานบ้านเฮาก็ถึงได้ฉายาว่านกเป็ด โอเค เอา แค่นี้แหละ เอาไว้พี่น้องเบิ่ง ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดบุญกับอ้ายเพิ่น โอ้ ได้บุญนำกันอ้ายเฮา
ได้ครับ
ได้บุญนำกันซั่นดอก
ผม
เออ พระอาจารย์เราไปใส่ครับ
เพราะนั้นเข้าไปกวดตาเดิน
อ๋อ
ออกมาแล้วกวดออกมา
อืม
ในก่อน
พวกเพิ่นเข้าไปกวดทางในบ่
กวดพูดทางใน
นี่คือวัดป่าดอนกำนะครับ เป็นวัดป่านะครับ วัดป่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ